Harley Davidson RoadGlide Special114 นะครับ รถปี 2020 วิ่งน้อยนะครับ 9,900 ไมล์เท่านั้นนะ สภาพสวยงามนะครับ สีดำ Vivid Black สีนี้ไปค่อนข้างไวเลยนะ สภาพตัวรถเนียนมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไล่มาดูรอบๆรถกันเลย ท่อ Vance & Hines Black นะครับ มาฟังเสียงกันตอนท้าย USA นะ เสียงเร้าๆเลย มีไฟที่กระเป๋านะครับ เป็นโชมเสริมมาให้นะครับ ตัวกระเป๋าไม่มีรอยนะ สภาพดีมาก แคชบาร์หลังมีมาเรียบร้อยนะครับ สภาพตัวรถเดิมๆเนียนๆนะ คอท่อสวยงามนะครับ ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะ สะอาดมากครับตัวรถออยสวยๆ แคชบาร์กลางมีมาเรียบร้อยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรถมาดีมากนะ ดูสภาพนะครับ บัมเบรกดิสเบรกสวยงามไล่มาที่ด้านบนเลยนะครับ ไอโม่งนะ เอกลักษณ์นะครับ Road Glide นะ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ มือเบรกมือคลัตช์ FLO ชิวหน้า HD นะครับ ไฟหน้าคู่นะเอกลักษณ์ LED นะครับ สวยๆ ใสๆเลย มาดูตัวรถฝั่งนี้กันบ้างนะ เนียนทุกจุดจริงๆนะครับตำหนิไม่มีเลยนะคันนี้ เครื่องยนต์สวยๆนะครับ แคร้งเนียนๆนะ ไล่มาที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับไฟท้ายเสริมนะ อย่างเท่เลยนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะ เบาะแต่งนะครับ สภาพดีไม่มีขาดนะครับ สีถังไม่มีรอยนะ สวยงามมากๆนะครับ ประกงประกับเนียนๆเลย คันนี้มี cruise control มาเรียบร้อยนะครับ แล้วดูคอนโซลสวยงามนะครับ น่าขับมาก วิ่งอยู่ที่ 9,888 ไมล์นะครับ เลขสวยซะด้วยไหม ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับ เสียงเร้าๆนะครับ ตัวรถสวยงามพร้อมใช้งานเลยนะ เราตั้งไว้ที่ 189,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดกำลังมองหา Road Glide Special114 อยู่นะครับ หาถามกันเข้ามาเยอะนะ รุ่นนี้อย่าพลาดนะครับ มาของแต่งแบบจัดเต็มเลย ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ